ตรงหน้าระวัง ปฏิญาพุทธ เรียกอาวุธ
กราบเรียนเชิญท่านประธาน ที่โต๊ะหมู่บูชาประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ เปิดกลวย ท่านประธานจะเปิดกลวยวันทยหัตถ์
ระวัง ปฏิญาพุทธ เรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก
กราบเรียนเชิญท่านประธาน บนแท่นรับการเคารพ เรียนเชิญหัวหน้างานกิจกรรมลูกเสือ โรงเรียนกล่าวรายงาน นายโชคดีคำมี
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพอย่างสูง ข้าพเจ้า นายโชคดีคำมี หัวหน้างานกิจกรรมลูกเสือโรงเรียนปัญจทรัพย์ ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ โรงเรียนปัญจทรัพย์ได้จัดพิธีวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ เป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และเป็นการความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ เพื่อเป็นการยืนยันว่าพี่น้องลูกเสือจะยึดมั่นในคำปฏิญาณของลูกเสือตลอดไป จึงขอเชิญลูกเสือสำรองกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ลูกเสือสำรองแสดงรหัส ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน ลูกเสือสามัญและลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ลูกเสือสามัญและลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่แสดงรหัส ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ทุกเมื่อ
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ
ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ การจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติในครั้งนี้ สำเร็จได้ก็เพราะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องลูกเสือ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือทุกท่าน จึงขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาท แก่พี่น้องลูกเสือ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไป
ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และพี่น้องลูกเสือทุกนาย ข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธี เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติในวันนี้ ข้าพเจ้าเข้าใจว่าท่านทั้งหลาย คงระลึกอยู่เสมอว่า เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสาม ปีที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ทรงมีพระราชประสงค์ เพื่อบ่มเพาะนิสัยเยาวชนของชาติ ให้เป็นพลเมืองดีตามจารีตประเพณีบ้านเมือง ตามอุดมการณ์ของลูกเสือดังต่อไปนี้ ให้เป็นผู้ที่มีวินัย รู้จักการสังเกต จดจำและพึ่งตนเอง ให้เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ มีระเบียบวินัย และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ให้เป็นผู้ที่รู้จักบำเพ็ญตนเพื่อสาธารณประโยชน์ ให้รู้จักฝึกฝนและทำกิจกรรมต่างๆตามความเหมาะสม ให้เป็นผู้ที่รู้จักรักษา และส่งเสริมจารีตประเพณี วัฒนธรรมและความมั่นคงของประเทศชาติ ทั้งนี้ไม่เกี่ยวกับลัทธิการเมืองใดๆ พี่น้องลูกเสือทั้งหลาย ในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นประธานลูกเสือโรงเรียนปัญจทรัพย์ ใคร่ขอความร่วมมือจากพี่น้องลูกเสือทั้งหลาย จงยึดมั่นและปฏิบัติตามอุดมการณ์ของคณะลูกเสือแห่งชาติอย่างเหนียวแน่น ข้าพเจ้าได้เห็นแล้วว่าการที่พวกเรามารวมพลังกันในวันนี้เพื่อสวนสนาม และทบทวนคำปฏิญาณของลูกเสือ เป็นการแสดงถึงความพร้อมเพรียง ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของเหล่าพี่น้องลูกเสือเป็นอย่างดียิ่ง นับว่าเป็นพลังอันยิ่งใหญ่และถาวรสืบไป ซึ่งควรจะดำรงไว้เป็นสถาบันอันยึดมั่นของประเทศชาติ สถาบันดังกล่าวก็คือ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ดังนั้นในโอกาสนี้ข้าพเจ้าจึงขอบคุณท่านทั้งหลาย ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำให้กิจการลูกเสือ ดำเนินไปอย่างมีคุณภาพ และสร้างศรัทธาให้แก่คนทั่วไป ข้าพเจ้าเชื่อเหลือเกินว่าประเทศชาติบ้านเมือง อันเป็นที่รักของพวกเรา จะต้องอยู่รอดปลอดภัยตลอดไป ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้พี่น้องลูกเสือ ผู้บังคับบัญชาทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญ มีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไป ขอให้กิจการลูกเสือไทยจงมีความเจริญก้าวหน้า สถิตสถาพร คู่กับประเทศไทยสืบไปชั่วกาลนาน สวัสดีครับ
หน้าระวัง สัญญาพุทธ เปรี้ยอาวุธ เตรียมสวนสนาม แบกอาวุธ สวนสนาม หน้าเดิน
ประธานลูกเสือโรงเรียน บาทหลวงอนุสรณ์ พงษ์สวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงลูกเสือโรงเรียน ซิสเตอร์ภัทราคงเสด็จ รองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน นางสาวจุฑารัตน์ ปัดศรี นางพาทิพย์ช่วยเรือง นางบลดาบุญประเสริฐ นางนฤวรรณเฉลียว นางสาวยานิพาโชติกมาศ นางสาวกันวลานราพันธ์ นางกัลยาวรพานุรัตน์ นายโชคดีคำมี ผู้บังคับบัญชาขบวนสวนสนาม นายนิมิตผู้อวร ผู้แทนผู้บังคับบัญชาลูกเสือ เนตรนารี ขบวนสวนสนามกองผสม นางสาวอัชรานิยมพงศ์ถือป้ายโรงเรียน นายณัฐพงศ์ปรีสารพุทธชาติถือธงโรงเรียน นายปริญญาวรคุณาลัย ผู้บังคับบัญชา นางนุจรีผู้อาวร รองผู้บังคับบัญชา นางสาวทองทิพย์ผู้ม้อย นางสาวคำทองโจติพงศ์ นางสาวนิรดีโภคทองโพธนางสาวนาสิตาตั้งสวัสดิ์ นางสาวนุจรินทร์ภูลาภ นางสาวธัญรัตน์ธรรมรา นางสาวอนงนาถยาคำ นางสาวลีลาวดีจันอิน นางสาวเปรมวดีนรดี กองลูกเสือสำรอง ผู้บังคับบัญชาลูกเสือสำรอง นายชลินพลายเมฆ รองผู้บังคับบัญชาลูกเสือสำรอง นางสิริพรเล้าวาทิน ผู้บังคับบัญชาเนตรนารีสำรอง นายธรรมนูญบุญนพ รองผู้บังคับบัญชาเนตรนารีสำรอง นางสาวปราณทิพย์ฟุ้งแสงรุ่งเรือง กองลูกเสือสามัญ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือสามัญ นายสมชายเอี่ยมสันเทีย รองผู้บังคับบัญชาลูกเสือสามัญ นางสาวภัทรากุลแสงดา ผู้บังคับบัญชาเนตรนารีสามัญ นายสราวุธท้าแหว รองผู้บังคับบัญชาเนตรนารีสามัญ นางสาวเจนจิราสมบูรณ์ กองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ นายนันทิพัฒน์นันทิวัฒน์ รองผู้บังคับบัญชาลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ นางพรวดีวัชการ นางสาวพรวดีวัชการ ผู้บังคับบัญชาเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ นางสาวจินตนาเสียงรัก รองผู้บังคับบัญชาเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ นางสาวอรไทยวัชริยะวงศ์เมธี ผู้ควบคุมดูแลลูกเสือเนตรนารีตามจุดต่างๆ คุณครูประจำชั้น คุณครูคู่ชั้น และทีมงานในสายชั้น ควบคุม ฝึกซ้อมพิธีขบวนแถว นายโชคดีคำมี นายชลินพลายเมฆนางสิริพรเล้าวาทิน นายสลาวุธท้าแหว นางสาวสุรีพิมพ์ตระกูล
เตรียมอาวุธ เตรียมอาวุธ
พิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม วันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติได้เสร็จสิ้นลงแล้วกราบขอบพระคุณท่านประธานคณะผู้ช่วยผู้อำนวยการทุกท่าน
ส่งประธานกองพยาวุธ เปลี่ยนอาวุธตามระเบียบครับ